ช่วงนี้ค่อนข้างสู้ชีวิตมากเลยครับ ถ่ายละครก็จะมีที่ทะเลบ่อย และทะเลก็หนีไม่พ้นแสงแดด ต่อให้บางทีแดดไม่ออกก็ทำให้ผิวของเราเสียได้เหมือนกัน หรือบางทีนอนดึกๆติดๆกัน เช่น นอนดึกแล้วก็ตื่นเช้าไปถ่ายละครไปจัดรายการ อันนี้ก็ส่งผลต่อผิวเหมือนกัน เช่น ถ้านอนน้อยติดๆกันหลายวัน บางทีช่างแต่งหน้าก็จะทักแล้วว่าโอ้ยผิววันนี้ดูแบบ ดูแห้งหรือดูโทรมบางทีแต่งหน้าแล้วไม่กินเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย ขมิ้นแอสตาช็อตคืออะไรก็คืออาหารผิวแบบช็อตนี่แหละที่รวมเอาส่วนผสมที่เป็นแบบ superfood เอาไว้อยู่ในช็อตนี้ช็อตเดียวเลยนะครับ ก็มีส่วนผสมของเคอร์คิวเจนหลักๆเลยเนี่ยนะครับ ก็คือตัวขมิ้นที่เราผ่านนวัตกรรมที่จะช่วยให้มันแบบซึมซับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้แบบดีที่สุด แล้วก็มีโปรไบโอติกด้วยโปรไบโอติกนี่ก็ไปช่วยปรับลำไส้ของเรา ถ้าลำไส้ของเราทำงานได้ดี ที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะซึมซับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้ดีเป็นการฟื้นฟูผิวของเราจากภายในให้มันออกมาสู่ภายนอก จะมีตั้งแต่ astaxanthin เนาะแล้วก็มี red orange แล้วก็มีส่วนผสมอีกเยอะมากๆ คือใน1ซองเนี้ยมีส่วนผสมกว่า 21 ชนิดนะครับช็อตเดียวคือเอาอยู่เลยครับ เคอร์คิวเจนก็คือขมิ้นนี่แหละนะครับ แต่ว่าตัวเคอร์คิวเจนของเรานี่คือเราได้ลิขสิทธิ์นะครับในการจดออกมานะครับ เป็นเจ้าแรกต้องใช้คำนี้เลยเป็นเจ้าแรกที่ได้ลิขสิทธิ์นี้มานะครับเคอร์คิวเจนของเราผ่านนวัตกรรมกระบวนการที่เขาเรียกว่า ดูดซึมดีกว่าขมิ้นชันทั่วๆไปเนี่ยนะครับถึง 39 เท่า ทานเข้าไป 1ช็อตเนี่ยนะครับมันก็สามารถดูดซึม พอมันดูดซึมได้ดีปุ๊บร่างกายก็จะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนั่นเองครับ